พี่น้องพบกับช่องเอื้องสตอรี่นะคะ มาเป็น นี่ค่ะ น้องไป ให้เบิ่งพระจิพาพากันมาอย่าง
บ่หยุดก็ฉีกแล้ว
เอาขนมปังครับ
เอาขนมปัง
ทุกอย่างครับ
เอาขนมปัง
เนาะ
สวัสดีค่ะ
ร่วมมิตรครับ
สวัสดีค่ะ
บ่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 แต่อันนั้นครับ
แสบบ่แสบบ่ สวัสดีค่ะ หายแล้วบ่ครับ
ครับ
อืม
ครับ เอาอย่างนี้
สาวน้อยหักแพง
สั่งเลยดิขนมปังดิ
โอ้ยเงินใส่นอกไป
ครับผม
อย่าว่า
มีอยู่
ยังเป็นไรสด เจ้าบาทครับ
บ่ อะไรนะเครื่องหอนวืดๆอยู่
เออสิบบาทมาหาดิ เอาอย่าง
ครับผู้เลี้ยงเดียว
นี่ดิ
อันพอดี แป้งไม่ไปแล้วมันจะโดน
น้องตัน
ครับ
จอยลงบ่นี่
มีคนทวงจอลง
เป็น
นั่นแหละครับไปอยู่บ้านนั่นแหละ ไม่ค่อยได้กินข้าว
<laughs> บ่ค่อยบ่แม่นคิดฮอดวงแม่นบ่
ครับ ไม่ค่อยได้กินครับนอน พัก
อืม
มันเดี๋ยวนะ
สรุปว่าเป็นไข้หวัดลงคอ
แน่นครับ
อืมคนเป็นหลายเนาะ
ครับเป็นผู้แพ้น้ำ
อืม เนี่ยค่ะ หมอลำเอวดีค่ะพวกเนี้ย <laughs> มือนี้มือนี้มาขึ้นเวทีนะโชว์เอวเด้อค่ะพี่น้องนะเบิ่งมือแรง
ซุมื้อ
<laughs> ซื้อมือ แต่เบิ่งมือแรงเด้อพี่น้องเอวดีหลายจนไข่แตก
บ่ล่ะแม่
<laughs>
แม่มาไกลหาเตยล่า อาจสิเห็นนะครับ
อืม
ไม่ใช่ภูเขาหมู่เขาพวกดอก
อืม
พี่ตันใจเลยบ่ไม่ใช่
ไม่ยัง
ใจสองอันเลย
อ๋อสวัสดี
รถตรงเรียกเจ้าของ แอดมินไหม
เบิดระบตอนประแดกว่าหัน
โอ้เป็นเวทีเลย
แต่เขาติดหนึ่งได้ไหมต้นป้าแดกอะ เห็ดป้าแดกบงมงไปให้ที่คอนวอยดิ
สมบัติแทบสี
เชิญแซ่บครับ
เป็นเสีย
โอ้เป็นตาแสบเนาะ
ผู้ใดมา มามามาหาใจให้
แสดงว่าพิเศษเป็นบ่นี่
จักคน
เอาเพิ่นใจเลยเด้ครับ
เอาบ่เอาผู้ใดจ่าย
ผม
ทางทางเจบียังบ่จ่าย
เอาเอิ้นมาเลี้ยงเลยนี่
<laughs> เรียกเอา
เหลือเหลือแต่ผมยังไม่ทันได้ใจ
จ่ายอีกแล้วบ่ เอาจ่ายเอากินซะนะ
ใจเอากันดิ
เอาตัวเอายัง
จะคือจ่ายเร็วแต่เอากินปลาแดกว่าหันมากินไอติมต่ออีกแล้ว
ครับ
โอ
เพื่อ
้ยมีแต่ผู้อยากลดความอ้วน <laughs> แซ่บหลายฉีกปลาแดกก็สั่น
เรียบร้อย
เอาใจจะขอจ่ายเด้อเอาออกมา
เย็บเย็บ
เมื่อกี้เล่นดูดูนี่ออกมานี่ไล่นี่เล่นดูแฮง
ขอบคุณครับ
เออ
บ่พินจำเป็น
รู้แต่ละคน มันขึ้นพอฝนบ่
สมบัติ
ตัวไปนะตัวหมักได้มาหา
ผมอยากไปอยู่เมื่อคืน
ไปสวยไอ้ข้ามา
มาไปข้ามมาไป
กำลังมาครับ
น้องเบียร์กินไอติมมาลูก
เออ
กินได้ยัง กินนะเอาเอาเลยเอาเลยนี่ เอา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 ค่ะ ไปเอา เอิญเอา เอิญเอิญเอา
กลุ่มรายวัน
กินติไหมพี่สน
ยี่สิบเอ็ดเลยเนาะ
อืม
เอาเลี้ยงกิน
นั่นนั่นนั่นนะ ลอยหนึ่งตัง
กล้วยเอากล้วยเอากล้วยกล้วยดอกจันน่ะ
ฮันละ หยิบเอาเลยค่ะ
เอากล้วยจ้ะ
เอ้ามันไม่มีวันที่ยี่สิบเอ็ด
นี่ยังเนี่ยพ่อ
อยู่
ถูกยัง
ชาเขียว ช็อกโกแลต เบียร์
อากาศดีมื้อนี้อากาศดีด้วยค่ะพี่น้อง
จอดรถตรงไหนเนี่ย
ร่วมมิตรด้วยจ้ะ
บอกเลยว่า เอ็ม วี
มันออกตรงนี้ได้ไง
น้องมาแล้วบอก
ออกเลย
แผงเสริมสวยอยู่
สมเสืออยู่
เห็นพ่อไป
อันนั้นนะหัวใจ
สองวิ
เดี๋ยวเอาเลย
ไอ้เชื่อเราเอามาให้คนบรรยากาศ
ครับครับ
ขอบคุณสำหรับไอติม
ครับ
แซ่บๆครับกำลังกินบักม่วงมากเมื่อกี้อยู่ในท้องแล้วครับกับปลาเดียก
กับปลาแดก
แล้วก็เอา
ได้
ไอติมใส่ไปอีก
เอาเลย
นัวเลยครับ
ว่าเป็นหนังอ่ะ
บอกว่าเลยเพลงดูดังแค่
ก็บ่ได้อาบน้ำแม่ดีนะไออาบตอนนั้นก่อน น้ำบ่ไหลเลย
ยังไม่มา
เจอไอ้มี่อยู่นู่น
นี่ค่ะบริเวณพูนปะแอน
ใช่ครับ
ดังแค่ตอนนี้เพลงกันมีคนมาซื้อซื้อย่างเพลงไอ้ต้นไก่ให้นะ
อันเด้อพอเงินเด้อนี่เด้อ เฮ็ดให้เพื่อนให้ครบ ตาเอาอีกบ่
ก็แล้ว กินพ่อยมันเศร้าหอน
เอาปะแอนมาดิ
กินแล้วไม่ได้ดอก
กูได้ซื้อไป
จ้า
สิบด้วย
น้องเบียร์ น้องเบียร์สาวน้อย
สถานที่เป็นแคบเนาะ
อยู่อยู่ข้างหน้านี่โตน้อยอีหลี บอกบอกบอกยายจิ๋วยายจิ๋วมีคนคิดฮอดเด้อเนี่ย
บ่ได้กลับบ้านจักเทื่อ
อืม
มาแล้วเขาใหญ่มันล้นแล้ว
มันล้นนะแล้วย่านบ่อิ่ม
เราใส่กันเลย
อืม
เยี่มันเยอะหลายปวด
ไปกลับบ้านบ่ลูกไปเล่นไอ้สุรินทร์น่ะ
อันนี้สิบบาท
ใหญ่กับคำใหญ่
อ่าแบบรดอนกันสามบาทเนาะแต่ก่อน
ไปเล่นสุรินทร์ได้เมื่อบ้านบ่
เมื่ออยู่
ตั้งนี่ตั้งสองน้องเบียร์
อันนี้ก็ อันนี้บุญแล้ว
อันนี้บุรีรัมย์ดิบ้านสกุดเอ้ยบ้านนนแดง
มัด
บ้านเนอร์สรินทร์
อายุสุรินทร์อายุสุรินทร์
น้องมันนั่นแปล
แม่กับสุรินทร์เด่น
ทักไปบอกว่า
อ่ะอีกบ่ครับรายเงินเลยพ่อ
เขาเปิดห้องแอร์ให้นอน
จ้าจ้า
อายุบุรีรัมย์น้องคุณเนาะ
เนี่ยบ้านสองหลังเนาะ สุรินทร์หลังหนึ่งบุรีรัมย์หลังหนึ่ง
เฮ้ยมีหลายหลัง มีหลายบ้านบ่
ห้องหลังอะไรอะเราไปเอาเรื่องขนาดไม่คนเปิดห้องนอนหลับเลยไม่นอนเลยอยากไปกินแค่
อืม
เลยพอกันแค่ไปอยู่มันมีคนปลุกใจกินเลย
แซ่บบ่ลูกไอติมไอติมพ่อแซ่บบ่
เดี๋ยว กินให้ติมเบิดแล้วก็เอากับไอเอาขนมปังไปเอาน้ำเหล้าอีก
เดี๋ยว
ก็ไอติมเพิ่ม
ร้อยกินเพิ่มเนาะบุฟเฟ่ต์เนาะ
ก็ปั่นน้ำเดียวไปเราขอน้ำไม่เนี่ย
เจ้าก่อน อืม
มันไม่อิ่ม
ถ้านี่ปวดปวดท้องมาเป็นอาทิตย์แล้วเพิ่งจะดีขึ้น
มาก่อนหมู่เนาะ
อืม
เดี๋ยวของคนเนี่ย
สามสามคลิปคลิปบางหันพากันฉีกประแดกตอนว่าสัน
แซ่บบ่ครับ
แซ่บบ่ครับพ่อทำ
แต่ว่ามันเรื่องซิมบ่ค่อยฮู้รสชาติ
นั่นน่ะเกียร์หอมหวานนะ
อืม
น้ำบ่ไหลแม่
อืมเอาน้องเบียร์ไปน้ำอะไรบ้างวะเนี่ยเอา
ดำน้ำท้ายมันเป็นไรแล้วสองของ
เอา
ตู้ล็อกบ่ได้
แต่ละคน
กดเข้ากลุ่มไปแล้วรอ
โอเคค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งทำนี้กันนะคะ คลิปนี้ ขอบคุณหลายๆ
ผู้มันอีกคือสิบ่ฮู้ปานนั้น
ขอบคุณหลาย ๆ ที่ติดตามช่องเอื้องสตอรี่นะคะ สวัสดีค่ะ
ไอ้เขาต้องเขาไปจังไรอ่ะ
มันไม่ได้
อ่ะน้องเบียร์หันมาถือไอติมเนี่ยเฮ็ดขอเพจปรับปกเลยเด้อ <laughs> จ้าโอเค ขอบคุณค่ะ